จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลต่อการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดวังสรรพรสในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนวัดวังสรรพรสได้มีการจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบ on hand ของครูในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และมีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน on hand ของครูด้วยรูปแบบออนไลน์ภายใต้การบริหารการจัดการศึกษาด้วย School of Love ไตรภพโมเดล การนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน on hand ภายใต้การบริหารจัดการศึกษาด้วย School of Love ไตรภพโมเดล ดำเนินการควบคู่ไปกับวงจรเดมมิงซึ่งเป็นวงจรคุณภาพที่มีความต่อเนื่อง คือมีการวางแผน การดำเนินงาน การตรวจสอบ และการปรับปรุงแก้ไข สำหรับ School of Love ไตรภพโมเดล จะเริ่มต้นที่ T To Go การกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และกลยุทธ์ในการบริหารเพื่อกำหนดทิศทางในการบริหารโรงเรียนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า R Research สำรวจความต้องการของชุมชน จุดแข็ง จุดอ่อนขององค์กร ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยกระบวนการ SWOT Analysis I Information Management การนำข้อมูลที่ได้จากการสำรวจมาจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การกำหนดรูปแบบการจัดการเรียนการสอน รูปแบบการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอนของครูตลอดจนการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ P Participative Management การเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามหลักธรรมาภิบาล คือ หลักคุณธรรม หลักนิติธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า S High Quality การบริหารงานเพื่อทำให้เกิดคุณภาพระดับสูงในสี่ด้าน คือ ด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านคุณภาพบุคลากร ด้านคุณภาพห้องเรียน และด้านคุณภาพโรงเรียน O Observance การประเมินผลและการนิเทศติดตาม ตลอดจนการตรวจสอบการทำงานตามขั้นตอนที่ผ่านมา ว่าการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน on hand ของครูในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยรูปแบบออนไลน์ มีปัญหาอุปสรรคที่ควรแก้ไขและพัฒนาหรือไม่ ถ้าหากพบมีปัญหาหรืออุปสรรค จะนำปัญหาหรืออุปสรรคที่พบมาหาวิธีแก้ไข ปรับปรุงในขั้นตอนของการวางแผนเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติอีกครั้ง ถ้าหากพบจุดควรพัฒนา จะนำไปสู่ขั้นตอนของการวางแผนเพื่อพัฒนาให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ และประชาสัมพันธ์เพื่อเผยแพร่และขยายผล การดำเนินงานสู่โรงเรียนและหน่วยงานอื่นๆ เพื่อพัฒนาให้ยั่งยืนต่อไป จนทำให้เกิด B Best Practice การปฏิบัติที่เป็นเลิศ การนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน on hand ของครู ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ